เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สมาชิกครับ ก็พอดีเมื่อเช้านี้สับสนนิดหน่อยครับ ผมทำคลิปอัดคลิปใหม่ คลิปนี้คลิปใหม่ก็เลยเขียนตัวเรียบร้อยแล้วครับ ตอนแรกอัดคลิปลงไปเรียบร้อยนะครับ เริ่มต้นคำนวณมาเรียบร้อยนะครับ ไปเขียนผิดตรงนี้ครับสองตัวล่างไปเอาสองตัวล่างสปปลาว พอดีผมกำลังปรับปรุงสูตรนิดหน่อยนะครับ แก้ไขนะครับ เพิ่มเติมก็ปรับปรุงเข้ากับสถานการณ์ ถ้าเกิดมันไม่เข้าปังๆเราก็ต้องแก้ไขนิดหน่อยครับ เปลี่ยนแนวทางการวิเคราะห์นิดนึงทำสถิติใหม่นะครับ ผมจะเน้นทำสถิติใหม่นะครับ แนวทางการวิเคราะห์ก็คงใช้แบบลักษณะการวิเคราะห์แบบเดิม แต่ตัวเลขที่เราจะนำมาเทียบชนกันเนี่ย ผมจะเปลี่ยนแปลงใหม่โดยใช้สถิติอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็ ก็ในแนวนี้นะครับ ก็คือใช้สถิติจริงนะครับ สถิติจริงที่มันเคยออกมาแล้ว อาจจะเป็นระยะกลางระยะยาวนะครับ ระยะยาวมากๆข้ามปีไปเลย อะไรอย่างนี้ ดูความแน่นอนของตัวเลขอันไหนมันจะเหมาะสม บางทีหรือใช้ระยะสั้นก็มีนะครับ เป็นบางครั้ง เป็นบางสลากนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูฮานอยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันหกสิบสาม นะครับ เมื่อวานนี้ออกมา หนึ่งสามห้าเก้าห้า นะครับ ตอนแรกผมไปดูเป็น เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สปปลาวครับ หนึ่งสามห้าเก้าห้า ครับ แล้วเราก็มีสูตรที่เข้ามาเป็น ห้า ดาว สิบหกงวดติด หนึ่ง สูตรนะครับ สูตรนั้นก็คือเป็นสูตร เด่นบนนะครับ เด่นบน ถึงว่าจะเข้ามาไม่สวยงาม เพราะว่ามันเข้ามาหลักร้อยนะครับ เมื่อวานนี้คำนวณกัน เก้าหนึ่งสอง สิบห้า งวดติดสถิติ สี่ ดาวนะครับ ออก หนึ่งสามห้า เลขหนึ่งครับ เข้ามาในตำแหน่งร้อยบน มันก็เลยไปจับคู่กับ สอง ตัวบน มันก็เลยไม่เข้าเลย ตัดทิ้งไปหมดเลยนะครับ ออก หนึ่งสามห้า เรามีแต่เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ ขาด สามกับห้า ไปหมดเลยนะครับ เข้ามาแต่เลขหนึ่งหลักร้อยบนหลักเดียว ก็ยังคงใช้ได้นะครับ ดึงไปตัวเลขตัวเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ได้เลขดับไป สอง ตัว นี่แหละครับ เลขหลักสิบบวกศูนย์ สอง หนึ่งคงที่นะครับ หลักสิบบวกศูนย์ สอง หนึ่งคงที่ ก็ไม่มีอะไรมากมาย เพราะมันสี่ดาวแล้ว เราก็ไปเลยนะครับ ก็เป็นใช้หลักสิบนะครับ บวกศูนย์ สอง หนึ่งคงที่ สามบวกศูนย์ได้สาม บวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก สาม ห้า หก โอเคครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขที่ผมอัปเดตล่าสุด สามสิบ วันล่าสุดนะครับ ตัวเลขที่ออกบ่อยที่สุดประจำวันศุกร์นะครับ ประจำวันศุกร์ ได้ แปด เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง ครับ แปด เจ็ด หก สี่ สอง หนึ่ง เมื่อประกบคู่กันแล้วจะเห็นว่าเลขหกเด่นนะครับ ผมก็วิ่งหกไปเลยครับ เอาหกเป็นหลักนะครับ เออ ตรงหกเป็นหลัก มันก็จะจับคู่เป็นตามนี้นะครับ หก สาม หก ห้า แล้วก็ ห้า หก นี่ตัวหลักตัวเด่นบนของเรา แล้วก็ถ้าเกิดจะจับเป็นคู่ล่างนะครับ อย่าลืมตัวแปร x ที่เขาจะเข้ามาแทรกนะครับ ไม่แน่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ เราก็จะมาจับเป็น หก แปด หก เจ็ด หก สี่ หก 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 สอง หก หนึ่ง ตามนี้ครับ หก เก้า ตัวนี้แถมมาก็คือแผ่นเขียวนะครับ แผ่นเขียว เมื่อจับเป็นชุดสามชุดนะครับเราผมก็จะเป็นตรงนี้ครับหก สามห้านะครับ แล้วก็หกสามแปดนี่ครับหกสามเจ็ด หกสามหก หกสามสี่ หกสามสอง หกสามหนึ่ง หกห้าแปด หกห้าเจ็ด หกห้าหก เอ้หกห้าหกเป็นไงครับมีไหมครับอ๋อมีครับหกห้าหก หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกห้าสี่ หกห้าสอง หกห้าหนึ่งตามนี้ครับก็เป็นประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับเด่นบนนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำเป็นแผ่นสไลด์นะครับตอนนี้ผมเริ่มทำเป็นแผ่นสไลด์เป็นแผ่นเพจจะได้ดูง่ายขึ้นนะครับแต่ถ้าท่านอยากดูสูตรนะครับก็ต้องมาดูใน YouTube แต่ถ้าอยากดูแผ่นสำเร็จรูปเลยก็ต้องไปเข้าไปที่ ไลน์ กลุ่มนะครับ KTV Channel นะครับ ตามนี้ครับนี่คือ ไลน์ กลุ่มนะครับเข้าไปได้ครับไม่มีไม่เสียค่าบริการฟรีทุกอย่างครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล นะครับ KTV Channel พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ แนะนำไลน์นะครับไลน์กลุ่มสำหรับสมาชิกสนทนาและเปลี่ยนข้อมูล สูตรคำนวณรัฐบาลไทยลาวฮานอยครับของ KTV กับ ดี ที วี ครับเราใช้ภายใต้ชื่อ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี ซี เอช เอ เอ็น เอ็น อี แอล KTV Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านครับสวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ อีกครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ